ทีเดียวปุ๊บเตะเข้าโกเลย
อ่ะนี่เอาเสื้อนี้ไม่ใส่ ใส่ป่ะ
จะเดินว่าแมนยูกากนะ
ทำไมที่โรงเรียนเขาล้อว่าอะไร
แมนยูกาก
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ ฮารา มาเพราะแมนยูเตะอ่อน
ไง
เขาก็เลยเรียกว่าแมนยูกาก
อ้าวแล้วบังเคยดูบอลเหรอ
ใช่
มั่ว
มันชอบบอล
ชอบอะไรทีมอะไร
ทีมแมนยู
อ้าวชอบทีมแมนยู แล้วใส่ไปเพื่อนไม่ล้อเหรอ
ไม่ มันไม่รู้จักทีมอะไรเลยก็เลยชอบทีมแมนยูเอง
ไง
ใช่
แล้วก็ใส่แมนยูไปหาเพื่อน
ใช่ก็โดนล้อ
แล้วเพื่อนว่าไง
แมนยูกากาก
ไง โอ้แต่งตัวไป
แป๊บถ้าเราไม่แกล้งคนไหนเขาก็บอกว่าแมนยูกาก
เหรอ
ใช่
อืม
ไม่ป้าไม่ได้ยินใช่ไหม ฮารามันแกล้งคนไหนเขาบอกว่าแมนยูกาก
ไม่ได้ยิน <laughs>